สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากิน ตำปลาแดกบองครับแม่ตำปลาแดกบองใส่บักเขือเทศให้ครับ แล้วก็ลวกผัก อ่ากาดขาวแล้วหมักแตงแล้วก็ทอดเนื้อแดดเดียวครับ มาเด้อพี่น้องไทยแล้วก็สปปลาวพี่น้องที่ต่างประเทศครับเป็นสาวอยู่ ต่างประเทศไปใช้กรุงเทพครับเราทีมงานเอ็กซเรย์แล้วก็ ประเทศเพื่อนบ้านมากินนำกันครับ อืม เสียงเสียงยังบ่เซาอยู่พี่น้อง นี่ครับปลาแดก ปลาค่อน้อยนี่พี่น้อง อืม แม่ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ผักลวกพี่น้อง อืม เจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง นมครับพี่น้อง แหลกนัวๆพี่น้อง นี่ว่า สิปลาแดกกินโซ่เลยครับ มันจะจำเอากันพี่น้อง ผักลวกกับแซ่บพี่น้องหวานจ่วย สีกบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ปลาดุก ปลาควา อืม สีจั่งซี้บ่ อืมพี่น้อง อืมนัวนัว นัวอยู่พี่น้อง ปลาแดก แซ่บ ใส่กินกับทอดเนื้อมันแซ่บพี่น้อง บ่รู้จักสิกินหยังพี่น้อง ก็อยากกินอันใดก็กินอันนั้นล่ะเนาะ <laughs> มักอันใดก็กินอันนั้นว่า เนื้อทอดแบบนี้กินกับหมกแตงแซ่บพี่น้อง อืม มันติดตัวมัน สำหรับไม่ได้กุดพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่เลยมื้อนี้ มื้อนี้แม่ก็ ตำแจ่วบองครับแจ่วบองปลา หรือปลาร้า แจ่วบองไอ้นี่ก็ปลาข่อน้อย หรือปลาช่อนแล้วก็ปลาดุกครับนี่นี่ปลาดุกแซ่บครับเพิ่นตำใส่ไอ้บักเขือเล่นแซ่บคักขนาดนัวมีผักลวกอ่าผักกาดขาวแตงครับเนื้อทอดตากแดดเดียวแซ่บคักขนาดพี่น้องมื้อนี้ก็มากินอยู่หม้องกอไผ่คือเก่าครับ เสียงก็ยังบ่ทันเซาครับพี่น้องไอฮอกๆๆมันบ่ได้ไข้เด้อครับมันไอแหมอากาศมันเปลี่ยนกลับไปกลับมาจักเป็นหยังพี่น้องไอจนปวดหัวแล้วพี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของพร้อมเด้อครับโอเคครับเออเจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับเจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอดขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องสุดท้ายเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ